Luna พุ่งขึ้นมาเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันครับ
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Luna พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากที่ราคา ดิ่งลงอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ วันที่เก้านะครับ ประมาณประมาณเจ็ดโมงนะทำราคาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็ทำเป็น triangle ราคาก็เบรกขึ้นไปนะครับ ถ้าตามเทคนิคนะราคามันคงจะขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาดูข่าวสาร ล่าสุดนะครับของทาง Luna สองจุดศูนย์ ทาง Terra dokwon นะครับว่า มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับทำให้ราคาพุ่งขึ้นมา หลังจากที่ร่วงลงอย่างหนักหน่วง นะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ทิศทางนะ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสาร นะฮะสองทิศทางที่คนอื่นมองกัน สาม ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ช่วงท้ายผมจะมาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้นะครับทาง dokwon เนี่ยเขาได้ปิดทวีตเป็นแบบส่วนตัวนะซึ่งเราก็จะไม่สามารถดูอะไรได้หลังจากที่ผ่านมา เก้า ชั่วโมงที่แล้วเขาก็ได้เปิดนะผมไม่แน่ใจว่าเปิดนานหรือยังนะครับเพราะว่าเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้ตอนตีสี่ตื่นมานะครับเปิดดูเฮ้ย dokwon ปลดล็อกแล้วนะครับก็ไม่รู้ไปปลดล็อกตอนไหน นะก็ได้เริ่ม ทวีตนะครับเมื่อช่วง เก้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยก็กำลังพัฒนานะพัฒนาระบบต่างๆหลังจากที่ เขาเรียกว่า เขาพยายามทำให้แน่ใจนะว่า เขาจะหาบ้านใหม่ให้กับ Luna ได้นะครับหลังจากที่ ยู เอส ที หลุด peg ไปนะครับหรือว่ามีการ depeg เกิดขึ้น ในไม่ช้านะครับเขาก็จะมีการสื่อสารประกาศออกมาว่ามีอะไรพัฒนาต่อไปบ้างนะครับผมเพื่อที่จะให้ชุมชนเนี่ย ได้รับรู้ข่าวสารอย่างทันท่วงที นะครับทาง dokwon ก็ว่ามาประมาณนี้นะ มาส่วนที่สองเนี่ยเขาก็มันมีทั้งข้อมูลเท็จนะครับผมข้อมูลเท็จข้อมูลอะไรต่างๆมากมายนะ เขาก็สัญญานะครับว่าจะทำหน้าที่เพื่อที่จะ ให้แน่ใจว่ามันมันไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดนะครับผมประมาณนั้นแหละ ผมก็มาแปลสรุปได้ง่ายๆนะครับพยายามแปล งูงูปลาปลาไป โอเค พอมาในส่วนนี้นะครับก็มีคนทักเข้ามา ล้นหลามนะครับมีมีคนทักเข้ามามากมายแต่เขาก็บอกว่า not in English นะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ ทักเป็นภาษาอังกฤษเราก็ไม่สามารถคุยได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ มีคนทักเข้ามามากมายเลย เอาชี้แจงก่อนนะจอที่ผมใช้อ่านให้เพื่อนฟังเนี่ยตอนนี้อยู่ฝั่งขวานะครับเพราะว่ามีสองจอถ้าเพื่อใครได้เห็นคลิปที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าจอที่ผม ใช้อยู่ตลอดก็คือจอข้างหน้าตรงนี้นะครับมันสว่างเกินไปแล้วผมก็ ไม่สามารถ แก้ไขได้นะครับ ผ่านทาง โอ บี เอส นะครับ ไม่รู้ว่าแก้ไขยังไง นะ คือก็พยายามหาวิธีแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แค่พอย้ายเบราว์เซอร์มาใส่อีกจอหนึ่งมันก็ สามารถ กลับมาปกติ แต่ว่า หน้าจอปกตินะครับ ดูด้วยตาเปล่าจะปกติ แต่พออัดวิดีโอผ่านแอปมันสว่างเกินไปเนาะ อันนี้ชี้แจงกันไว้ก่อน เดี๋ยวแปลกใจว่าทำไมผมหันขวามาตลอดเลย นะครับ โอเค เรามาดู เรามาดูส่วนต่อไปครับ ส่วนที่สี่นะ คร่าวๆนะครับ เขาก็บอกว่ามันมีข่าวลือมากมายนะ ที่เข้ามาเกี่ยวกับนักพัฒนานะครับ ที่ ออกมาทวีตเนาะ น่าจะประมาณนั้นแหละ ผมว่าน่าจะหมายถึงคนนั้นแหละนะครับ ที่เข้ามานะ เขาก็บอกว่า Open Source เนี่ย ของเขานะโปร่งใสนะ อยากให้สื่อมาตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญนะ น่าจะได้เห็นอะไรชัดเจน ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเขานะครับ เราตรวจสอบไม่ได้ เราไม่ ไม่ ไม่ทราบนะครับผม เขามาชี้แจงมากมายครับ ประมาณเจ็ดสไลด์เนาะ แล้วก็อยากบอกให้เราบอกว่า เออ เชื่อใจนะ เรากำลังทำมันให้ดีที่สุด แล้วก็มันก็จะกลับมานะครับ ไม่รู้ <laughs> นะครับ ไม่รู้ คราวนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ราคาแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัว เรามาดูที่ทิศทางที่คนส่วนใหญ่มองกันก็แล้วกัน ผมจะมาดูในส่วนของ TradingView นะครับ มีหลายคนนะครับมองเยอะแยะมากมายเลยนะ ว่าเป็นไปในทิศทางไหนบ้าง เดี๋ยวขอหลักๆคนที่คอมเมนต์เยอะๆ ไลค์เยอะๆก็แล้วกัน เพื่อที่เราจะได้ดูกันนะ น่าจะมีล่าสุดนี่แหละ นะครับ อย่างคนนี้เขามองอย่างบ้างคุณกูดกูด นะครับ คุณกูดกูดก็มองว่าตรงเนี้ยขึ้นมาหนึ่งนะ ปรับตัวลงสองนะครับเพื่อนๆ ลงมา A B แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น C ย่อยนะครับ ลงมาเป็น diagonal ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาห้านะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามันลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วหรือเปล่า อ่ะ ตอนนี้ก็ถือว่า ลงมาแล้วนะ นี่เป็นเทอร่าใช่ไหมอืม นะครับ ถ้า ถ้าเรามองตามทิศทางของ ของคุณ เอ่อ คุณกู๊ดกู๊ดนะครับ มันก็ลงมาแล้ว แต่ว่า นั่นแหละ จบ wave C ใหญ่นะครับผม จบขา C ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็น sub wave ย่อยของ wave สองเนาะ เออ มันก็จะขึ้นไป ตอนนี้ก็จบ diagonal แล้ว จะเป็นยังไงต่อก็ ดูตามทิศทางครับ อ่ะ อันนี้เป็นทิศทางของคนอื่นนะ ที่ผมเอามาแบ่งปัน คราวนี้มาดูคิด เอ่อ ความคิดเห็นของผมบ้าง ผมขออนุญาตเข้าไปดู Coin Market Cap ก่อน เรามาดู Coin Market Cap ครับ หลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นมานะ ตอนนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Market Cap Market Cap เพิ่มขึ้นนะ เอ่อ Supply มีทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านนะครับ Supply Max Supply นะครับ แต่ว่าตอนนี้มี สองร้อย นะ สองร้อย ล้าน ก็น่าจะต้องปลดล็อกกันอีกสักพักหนึ่งเลยอะนะครับ มันขึ้นมา Market Cap ขึ้นมา สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ dokwon นะได้ปลดล็อกตัว Twitter นะครับ ในมุมมองผมก็แล้วกันนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็มาสามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ คิดต่างแต่ไม่แตกแยกนะเพื่อนๆ คราวนี้ สิ่งที่ผมมองคืออะไร ราคามันขึ้นมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จริงๆ ถ้าเกิดเราวัดจากจุดต่ำสุดเลยที่มันขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ อืม มันขึ้นมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูงแหละ ขึ้นมาเยอะมาก นะ แต่เมื่อเทียบกับราคาที่มันลงมา <laughs> มันก็ไม่ต่างอะไรจากช่วงนี้เลยนะ อืม หลายคนมี มีแพนิคนิดนึงนะครับ ทักเข้ามาหาผมสามคนบอกว่า เออ ซื้อ น่าซื้อไหม Luna ตอนนี้เก็บไว้ดีไหม นะครับ เอาความคิดเห็นผมสำหรับคนที่หมดศรัทธาแล้ว <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้อะไรแล้วนะกับ Luna ใหม่นะครับ ส่วนผม Luna Classic ก็ซื้อทิ้งไว้นะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อต่อนะครับ ไม่ได้คิดจะซื้อต่ออะไร นะ เนี่ยมันก็จะเหมือนตอนเนี้ย มันก็จะเหมือนตอนเนี้ย เหมือนตอนเนี้ย เกิดขึ้นมาสามครั้งแล้ว มันจะเอาอยู่ไหมเราไม่รู้เลยนะครับ มัน มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยสามครั้งแล้ว ทุก ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นก็จะมีคนบอกว่า มันปรับตัวขึ้นแล้ว <laughs> มันปรับตัวขึ้นแล้ว มันกำลังจะขึ้นแล้วไม่ ไม่นะครับ เราไม่อยากเชื่อไว้อย่างนั้น มันน่าเป็นห่วงนะครับ ถ้าเกิดเชิงเทคนิคอะเราก็ตี ได้ว่าราคามันจะเบรก ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นทรงเนี้ยนะ ราคาจะลงต่อก็ได้ นะครับอ่ะในความคิดเห็นของผมคือ หนึ่ง หลังจากที่dokwonนะครับ unlock Twitter ของตัวเองกลับมาแล้วเนี่ย มันทำให้คนที่ support ตัว dokwon dokwon แล้วก็ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นใน dokwon นิดนึงแหละ มันมีแค่ส่วนน้อยนะเพื่อนๆ เพราะตอนเนี้ย หลังจากที่ผมไปดู Twitter ผลโหวตอะไรต่างๆ ในในการเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ย จะมีเห็นด้วยแค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินที่สามารถปรับ พอร์ตขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย ปรับภาพรวมตลาดขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย มันก็อาจจะเป็นหนึ่งนะครับ คนที่เก็งกำไร ระยะสั้นนะครับ สอง นักลงทุนที่ เอ่อ ลงทุนตามกระแสนั่นแหละ เห็นข่าวมันดีก็เลย ปรับตัวขึ้นมานะครับ อีกสามก็คือคนที่ มีความเชื่อมั่นแล้วก็คาดหวังกับ กับdokwonอยู่ว่ามันจะ to the moon นะครับ ก็ยังมีความเชื่อประมาณนั้นนะ เขาก็เลยซื้อเข้ามา ทำให้มี market cap เข้ามา ในระยะช่วงนี้เยอะมากๆ ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ เมื่อนับจากจุดจุดต่ำสุดขึ้นมาเนี่ย มันเกือบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ อืม แต่ถามว่า น่าซื้อไหม ก็นี่ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจของเพื่อนๆเลยนะครับ เงินของเพื่อนๆ สำหรับตัวผมเองผมไม่กล้าเสี่ยงนะ แต่ถ้าจะหวังหวย ผมก็ สุดแท้แต่เพื่อนๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็หวังหวยเหมือนกัน แต่แค่ผมไม่ได้มาซื้อหวยในใน Luna ไง ผมไปซื้อหวยใน Luna Classic นะครับ เออ ซื้อทิ้งไว้ตอน ศูนย์จุดห้า นะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ด ขายออกมาบางส่วนนะ เออ ส่วนที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็เก็บเรื่อยๆ มันลงมาก็ซื้อไว้หวังหวยเฉยๆ เป็นเงินค่าหวยนะครับ หมดไปผมก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันมีความเสี่ยง ผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากให้ bias นะว่ามันจะมีอนาคตมากนะครับ เพราะว่าจากสิ่งต่างๆ ก็น่าจะเห็นกันได้ชัดแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแน่นอนนะครับ แต่แน่นอนว่าปัจจุบันก็ไม่สามารถไปคาดการณ์อนาคตได้นะครับ อนาคตที่ปัจจุบันที่แย่นะ อนาคตอาจจะดีก็ได้ แต่เหมือนกัน อนาคตที่ดีก็อาจจะแย่ก็ได้นะครับ ส่วนอนาคตที่แย่ก็อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะ มันมันเป็นไปได้หมดเนาะ โอเคก็ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เช้านี้ แปดโมงครึ่งน่าจะได้ลงนะ เพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะได้ดูกันทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ มีอะไรขอกันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กราฟให้ฟัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วทุกคน สวัสดีครับ